นี่ มีลูกค้ามาเก็บเองที่สวนด้วยนี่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  นี่ ลูกค้า ไม่รู้จองไว้ตอนไหน ขี้โมยเก็บเองด้วยอ๋อลุงขาหนีบแล้วครับ <laughs> นี่จ้าอุ้ยคน ลอง ลองดูสิตอนนี้อร่อยไหมนี่ไง นี่จ้านี่จ้า นี่ อร่อย ก็อร่อยอีกอะ อร่อยอีกแล้วครับ ลูกค้ามาอุดหนุนถึงสวนเลยเนี่ย จับมือใครดมไม่ได้เลยเนี่ย เก็บมาแล้วกัน ไป ตะกร้าที่สองเต็มแล้วจ้า อร่อย นี่น้ำเหนือ เต็มแล้วจ้าเต็มแล้วจ้า ชิมแค่นี้พออิ่ม อิ่มจนถึงข้อหอยแล้วครับ ไปเก็บ อุ้ย ไปเลยเลยไปเลยครับ โอ้ยลก ไอ้เพื่อนใจร้ายมันไม่มาช่วยวันนี้ อันนี้ยังไม่ต้องชิม ไป ไปกันไปกันตะกร้าที่สองเต็มแล้วจ้า นี่ นี่อีกตะกร้านึง นี่จ้านี่จ้า นี่จ้า หนึ่ง จ้า โอ้ยเลยแอบเลยเว้ย นี่ครับนี่ครับ นี่เลยครับ